พูดถึงจังหวัดพิษณุโลกดีกว่าครับกับกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครับขอเชิญชวนชาวพิษณุโลกสวมใส่เสื้อเหลืองตราสัญลักษณ์นะครับหรือว่าเสื้อสีเหลืองมาร่วมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ขอเชิญชวนชาวพิษณุโลกครับสวมใส่เสื้อตราสัญลักษณ์หรือเสื้อสีเหลืองมาร่วมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสุขภาพที่ดีไปด้วยกันครับในวันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายนนี้พร้อมกันครับเวลา ห้านาฬิกาหรือตีห้านะครับที่จุดสตาร์ทศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกเดินวิ่ง fun run เนี่ยมีระยะทาง ห้า กิโลเมตรครับก็ออกจากศาลากลางเลี้ยวซ้ายถึงโรงเรียนจ่านกร้อง เลี้ยวซ้ายผ่านแยกวัดคูหาสวรรค์คลองคูเมืองสะพานเอกาทศรสสวนกลางเมืองถึงวงเวียนรถไฟเลี้ยวซ้ายครับผ่านท็อปแลนด์แล้วก็หน้าวัดใหญ่ฮะ
แน่นอนครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นแลนด์มาร์คที่กระจายกันอยู่ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ มาดูเรื่องของการปั่นบ้าง ระยะทางนี่อยู่ที่ ยี่สิบเก้า กิโลนะครับ เริ่มจากออกจากศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก เลี้ยวซ้ายถึงถนนใหญ่ แยกอินโดจีน เลี้ยวซ้ายออกเส้นบายพาสนอกนะครับ หนึ่งหกหนึ่งสองเจ็ด นะครับ พักจุดไปรษณีย์ แล้ววนเข้าเทศบาลพลายชุมพล แวะพัก เลี้ยวซ้ายนะครับ เซ็นทรัลเข้าศาลากลางเป็นจุด finish นั่นเองครับ